เผาน้ำกันก็เลี้ยวแล้วบอก
เออ
มันดีเลยแม่โยว่าอย่างนี้
เออ
โมโห
อืม
อาจารย์เอาไปกะเอื้อยกะ
มันก็ตกลงเจ้าเราวางเจ้าไว้
ไปกับ
อืม
โอ้จะไม่เอาไปเผาเอากันไปเผาข้างล่างไปแล้วแต่ที่จ้า
ก็เลี้ยวเราอืม
นี่หายแล้วบอกท่านเอานั่น
อืม
บ่ได้ให้แล้วก็แล้วไปแล้วเราก็ถือไปนั่งเลย
โอ้
เราของเราไปนั่งมันก็เลี้ยวแล้วเนี่ย
แต่
ไปเผา
เอาไปก็เอาเก็บไว้บ่
มีได้เก็บค่ะเอาไปภาษาแล้วอยู่อยู่แตะขานนั้นมองภาษาแล้วมันหา
นั่นยกขันเหี้ยนะ
ไม่ได้จูดไม่ได้จูดบ่
อยู่กกไม้
ไม่ได้เผาบ่
ผู้เฒ่าเขาว่าเอาไว้กกไม้กกไม้คือ
นั่นแล้ว
เนี่ยเอาไว้อยู่นะนะว่านะมีเผา
เออ
อืม
เอาไปแล้วก็อันแหวนไว้มองกกไม้เพื่อเมนนะ
เออ
ผู้เฒ่าคนว่าเอาไปไว้มองหันไว้จะไป
แล้ว
เอาไว้
ไปไว้ตรง
ไอ้
มันไป
เรื่อง
เขาเราบอกเราไม่ได้
มันใจเนาะ
เออ
เราไม่ได้เผาอะไร
มีหูจักนะ
ก็เนี่ยเผาไปแล้วแต่แล้วเผาไปแล้ว
ผู้เฒ่าเขาก็มีหูจักเขาก็มีหูจัก
เออ
อยากเป็นเจ้าไปเจ้าไปไหวเสรีขันนั่นมันไปถึงในกระจางกับเจ้าไปเผาแล้วเขาเล่าก็คือตรงถอดมาหาเจ้าแล้ว
ผู้เฒ่าว่าเนาะ มันก็มาคือเก่าแน่เนาะ
อืม
แต่หนูน่ะบ่ได้ถือดอกกับพี่สาวเอาไป
น้ำแล้ว
แล้วแต่มันจะอยู่ได้ป่านนี้อยู่ได้แล้วแต่มันจะอยู่ได้
เออ
ถ้าตัดน่ะดีเนาะค่ะ
ถามมันก็เศร้าอะไรเงี้ยเขาตัดมานี่เลย
มันการตัดหลายคนเลย
เขาถึงว่าตัดหน่อยเลยเศร้า แต่ยายนี่ป่านนี้ไงเราก็ยังเศร้านะ มันร้อนมันสุดท้าย
ไปตั้งบ้านกลางคือแล้วไปตั้งที่เพื่อนเอินไปอยู่ประชาจบแล้ว
คนละบ้านบ้านบ้านไหนมันอยู่บ้านโบตำบลโคกอำเภอเมืองภาคตู่มาไปภาคนาข้าม
ฮะ อยู่บ้านไหน แม่ไปอยู่บ้านหนองบัว บ้านหนองบัวเคอเคอนี่น่ะ
จ้า
นงโบ
บ้านหนองบัวอยู่ได้ริมทางนี่น่ะ
นงโบนงโบ
หนองบัว บ้านโคกได้
โอ้บ้านหนองบัว
นงโบตำบลโค
บ้านหนองโบบ้านหนองโบหนองนาว
หนองบัวหนองนาวบ้านเขา
ปาโกนี่บ้านหนองโบปาโกเลย
นี่แน่และนงโบแล้วนงโบนาอยู่นี่นะ
บ่
หนองบัวคอกบ้าน
วันนาค่ำนี่นะ
เออเออเออ
อยู่ในบ้านโนนตูมนี่บอกบ้านแม่นี่
เออมาบ้านนงตูนาค่ำมาไปกับบ้านนงโบปลาไหล
โ
บ้านนา
นะ
อ้บ่ได้ไกล
ข้ามไปดี
อืม
ค่ะ
โบปลาไหล
บ่ได้ไกลลงไกลอยู่บ้านโนนตูมนะ
อันเนี้ย
ทางทางเนาะไปเที่ยวกัน
เอาไปห้างประมาณสี่ห้าโล
ว่าไป
ประมาณ
อ๋อ
ไปตัดเนื้อเดือด
ไปไกล
ไปไป
เดียวนะ
ค่ะบ่ได้ไกล
อืม อืม
ไปตัก
อัน
ต้องเอาค่ะอาจารย์ไปตัด
อยู่ภาษาก็บ่ได้ไกล
เออนั่งนั่งนั่งขายของโยมเพิ่มน้ำสี
ภาษา เออภาษากับห้างบ้านอยู่กับ
มันมาขายของ
ไปมันสองโล
กับไปตัด
โลกว่า
บาน
โอ้ยไป
ไกล
เมียเพิ่น
ไกลที่ไหน
ไกล
ว่าพ่อให้
นี่ที่ภาษาไกลบ้านข้าหมอ
ตัด
เออ
ย่างตาย
ที่ไกลแล้วเอาสมัยนี้ขี่รถไปเนาะ
ขาดว่าตัด กับตัดเจ้าเสื่อมไหน ข้าเจ้าว่าตัดก็คือตายเขาข้าเจ้าตัด ว่าตายเจ้าก็แบบได้บอกเราเมื่อ
ไปแล้ว
ไปก็แม่นบ่
อ๋อคือสร้างบุญอยู่เนาะ
เออ บ้านนี้
นี่คือสร้างบุญอยู่สิ
บ้านเราเราฟังคนเมียเราที่เรา
ไปไม่ได้
ตัด ไม่เห็นหนูบ้าน เราว่ามันว่า เมียมา นี่น่ะ เบิ่งไงมันมันสิตายว่าเขาตัดอ่ะ ป่าหัวเราแรงไปหา หมักไม่หมักไรมาไอ้ที่แม่น้ำโมว่า ก็ว่าตัดก็จะตัดให้เรา ลูกสาวเราย่อมตัด มันว่า ว่าอย่างมันตายเราป่ามันหลงมาขายของเฉยตัวว่าอยู่เพื่อคำสิมีหรือพวกไปยังจักเหนียวเศร้าปล่อยซอย อืม
ต้องมาตัดคือกัน
อืม
ก็บ่อยากเอาไว้
มันบ่ได้คือก็ตัดแล้วมันสินำลูกนำหลาน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
นะ
เราไปซอยเราบ้านนี้มันเราก็ทำเนี่ยเราตายว่าเราไปว่ามันว่า
ตัดเลย ตัดแล้วนำลูกนำหลาน ตัดแล้วเลย
เมียบ่ปากเจ้าพวกนี้จริง
คือว่าคือกันนี่แหละ
แสดงว่ากูกูนี่เก่งไรแต่ว่า
มาถึงแล้ว เอาไว้ต้องเก่ง
เอาอยู่
บ้านการก็ตัดหลายคนเลย
อาจารย์ผู้ใดก็เอาผู้อยู่ ผู้ผู้เนี่ยเอาอยู่เลย
ตานี่ก็ยังตัดตา
ลุงตาลุงตาแกวันตาแก
อืมโอ้ยมันตัดผู้หน่อยเป็นร้อยไอ้ตัดหน้านี่เลย
ลุงตาแกที่ดี
เป็นร้อยคน
เราอยู่บ้าน
ก็มารับพระอาจารย์ไปตัดอยู่ถูกค่ะ
อันนะอยู่ไกลภายในตั้ง
อืม ถ้าเจ้าก็
ตั้ง
ไม่ได้นะมันจะเกิด
มารับกับ อารมณ์
นั่น
ก็น่าไปได้ว่า
เออ
จะ
อารมณ์เป็นแง
อยู่บ้าน
่
วัดยุทธผู้อันใกล้เงื่อนเขาสว่าง
อืม อารมณ์เป็น
ใกล้เงื่อนเขาสว่าง
พาไป แต่เจ้ารถเรา
เออเออเออสิแม่นนั่นแหละหลวงตาไทยนะนะ
ลุงตานะตาเขา เราเปลี่ยน
ให้ที่เจ้าเสียก็ไปต้อง
เราก็
เราเปลี่ยนเรากา
เห็นแต่พี่เห็นแต่พนันเราอะอืม
เรากาเที่ยวเอ็นกับปืนไม่ดี
เออ
เรา
อืม
ได้เท่านั้นเดียว
อัน อ่านแต่ว่า เจ้าจะได้ให้ค่ามือวันนี้หรอ เจ้าซุ่มเจ้าก็ได้ตัดเด้
ค่ะ
ที่ว่า เจ้าสิได้จ้างเขาได้
เท่าไหร่
จ้างผู้ได้ตัดเท่านั้น ก็จ้างผู้รับขันอีก
เท่าไหร่ค่ะ
โอ้จักแม่เจ้าเจ้าจะให้คนนี้
แต่แล้ว
สองร้อยหรือสามร้อยเรียกแต่เจ้า
แล้วแต่เจ้าแท้นะ
อืม
บ่ให้ลูกหลาน
แต่ว่าไปตัดคนเดียวเพิ่นให้
บ่ให้คือ
หัวหาร้อยไม่ได้หรอ
นะ
เออฟังนะ
เออหาร้อย
คือ
ฟังเข้า
เลยเขามา
ตัด
เลย
ตัด
ให้ย่อให้คันทีคัน
อืม มันอื่น
มีเฮออันนั้นอันนั้นน่ะนะมีเฮออันนั้นเฮากับ
นั้น เออคันทีคัน
เนี่ย
ให้เฮออีกเจ้าของอีก
ที่ว่าเอาที่ลงทุนก็ลงนั้น
ผู้แต่ผู้ผู้แต่งเป็นนี่กับผู้นี้
เฮ็ดแต่เจ้า อืม
ค่ะ แล้วแต่เจ้า
ถ้าผู้ถือขันนี่สองคนนี่เรียกเขานี่
สองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่
อืม
ได้
ได้ได้กาวก็ได้ว่าเรียกเขาถือขันน่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ผู้ตัดนี่เจ้าสิจ้างไปเจ้าจ้างคนข้างบ้านเจ้าได้ว่าถูกว่าได้ก็จ้างไปยังไหม
จ้าง ตามไม้
นี่เราตัดมาคนแตก
จ้าง นี่รู้แล้วตัดส่วนหล่น
ไปยังไหม แต่ว่ามัน
มีคือทอดชื่อทอด
เขามาตัดว่าหันอยู่ว่ากับวันนี่เขาก็ยังให้คนละห้าร้อยห้าร้อยนี่บอก
ค่ะเข้าใจ
ตามมากเป็นตัดเอง
ไปเห็นไปไว้ก็
แล้วแต่เจ้าที่เจ้าเจ้าไว้บ่
ได้ มันก็มีไอ้ย่างมันมีแล้วมันว่า
แม่บอกคุยกัน
มีเรื่องนี้
เออ
โอ้นะนะ
อืม
ไปคุยกันสะก้อนมาได้โทรมาหา
เออ
อืม
คุณนี้
แต่ว่า
สิมารับบ่หรือสิ
แต่ว่าเจ้าตัดนี่เจ้าตัดหัวเจ้าจะเศร้านั่นนี่
จ้า
เพราะว่าตัวนี้ดึงมาหาหัวเจ้านั่น
ค่ะ
ผีทุกไฟอยู่ใต้เขี้ยกายของ ที่ไทยมัน
ค่ะ
คุณนี่ผู้ในป่าน
โอ้ย เนาะ
เขาสิดึงมันนะ
โอ้
จ้ะ
โอ้บอก โอ้น่ะเจ้าก็สิดีนำเสีย
เราดีขึ้นเลยได้ล่ะ
โอ้เหวเนาะ
เออเราดีขึ้นเลยได้เราไปยอมรับอยู่บนโลกไฟฟ้า
โอ้ มีดึง โอ้เรางามอยู่
แต่ว่าพี่สาวกันผู้อยู่หน้าเขาก็ได้จะเจ็บจะปวดแล้วแต่ว่า
นานแล้ว มันอยู่น้ำเจ้ามันทั้งสองเลยไทย
มีไปตัดตรงนี้
ไทยพ่อไทยแม่นี่ไทยแม่มันสิแพ้ได้พวกนั้นมันติดอยู่ผู้เดียว
มันสิยากมันสู้อยู่หันแล้วกันบอกว่ามันแล้วเสร็จมันสิ เออสู้อยู่หัน
อืม
ตัดน้ำกันได้
สู้ คนใด
สู้ไปหมดโอ้
ได้แล้วตัดน้ำกัน
เออ
เออเพิ่นก็
แต่ว่าเคียงมันก็ละขีบนะ
เขาเฮามองบ่เห็นเด้
แหม
ของไผของมันนี่เคียงน่ะเมื่อนั้นเดียวกัน มันหลายถามคุยดีๆบักข้าวมันเก่าน้อยกว่าเก่าหวี
对，โทรศัพท์
บัก สมโอนั่นเก่าน้อยแอปเปิ้ลเก่าน้อยไม่ได้เก่าหมด
มาส่งโอกับมามาเก่งมาเก่งน้อยซ้ำกับปันนี่นะ
แล้วนี่น้อยอย่าง
แล้วก็มาพร้าวขอไม่มีน้ำ
บักข้าวยาวน้อยไง
โอ้เป็นหยัง
บ่ต้องเอาหน่วยใหญ่ขอให้มันมี
ได้
เออบักข้าวนะเอาน้อยน้อยก็ได้ขอว่ามันมีน้ำข้างใน
น้ำ มะพร้าว มะพร้าวเออมะพร้าวน้ำหอมหน่วยน้อย
ค่ะ
พวกนี้เขาจะกินน้ำบริสุทธิ์
ที่ เอา ได้
เนี่ย
มีบ่มีโน่นกะยาขอให้มีน้ำ
ขอเป็นหยัง
มะพร้าว เก้าน้อย แอปเปิ้ลเก้าน้อย น้ำแดงกับเก้าโคตรแหวนดีอันละเก้า
อย่างเก่า
ยังจังทายเอาน้ำคุย
แหวนของเด็กเล็กน้อยกับเก้า แหวนนะเอาไปเลยก็ได้มาเอ็ดแหวนนะ
หลายอย่าง
เลย ไม่เอาปะป้าแล้ว
ซื้อเอาเลย
อืมนะ
ฮะ
ราคามันอยู่ทางมันเราผู้ละห้า
โอ้เอาโลดก็ได้
แม่
ร้อย
ที่ของมันของ
ตามมา
มันเลิกนะนะ
เออ
อืม
มีแหวน
โลด โลด
เก้าอัน
นะโม
อย่าง
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ
โม
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต
อะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
มังสู
อิมังสู
ปพยัญชนะ
ปะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชีมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายข้าว
ขอถวายข้าว
พร้อมทั้งอาหาร
พร้อมทั้งอาหาร
และน้ำประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
เตสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่วนที่เหลือ
ขอส่วนที่เหลือ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล แสงเทียนส่องสองพันปีที่พออยู่ ใกล้ จะดับสิ้นสุด ลงแล้วลงแล้วพุทโธ มาลา ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันอยู่ แปดหูน้อมถวายไว้ในของ องค์พระธรรม องค์นามคือพระสงฆ์ปรงทันไว้ น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมปานมไว้ สู่นิกร ดอกซอนสันถือมา ทางจำปา และกันเก วิเศษกาดา อินทาวา และดาวเรือง ฉันเลียงไว้เป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับมีมนต์ลา ของข้าถึง อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมิน สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ส
สวาก
วา คาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สัง
สังฆังนามา มิ
นะ
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันสั่งโทรมา ว่า โอ้ที่เอาข้ายหลายเนี่ยกูบอกว่าข้ายได้ ให้เราไปถามโลดแถวอ่างน่ะอ่างข้องน้ำใหญ่น่ะ เขาใส่ซ่องนี่ถาม
ตัวไป
ไม่
คน
ไปเพิ่งพระ
เจ้าของจับ
ไป
ไปเพิ่งพระ
ดอกมันสั่ง
ไปบนสาม
เพิ่งตาค่ะ
ไปเรียกคนมาจากวัดไปน่ะไปถามเขาโลดว่าใส่ซ่องนี่
ตาขาว อันนาเขาหาอันนี้ชุดเขาสีอยู่
ก็บอกว่าราคา
คนที่ทำความเขาขึ้นทับแล้วเดี๋ยวนี้
อืม ก็โทรมาที่
ทำงานเขาขึ้นทำแล้ว
ป่ามันมันไปถามมันว่า
คนที่ทำความนะเขาสิเอ็ดเอาเอง
แม่แม่นั่งอย่างนั่งนี่เรา
เอ็ดขึ้นแล้ว
เราใส่ผู้สามพันประเทศเราว่า
แม่ ที่ความนะ
หัว
คนกรุงเทพเป็นทะเลสาบปี
จะจะให้มันเลยมันสงบเลยมันเหียดเหียดเดียว
เจ็ดสิบสาม
มันแปรอ่างผีอ่างขึ้น
ทะเล
ศิลา
มา
ทะเล
อ้างอยู่เจนจ้ะ
อืม กรุงเทพที่เป็นทะเลสาบ
น้ำฝักนี่ไง
ตึกสี่สาม
อาลานเหียดอยู่เดียว
อยู่ที่ไหน
โคราชที่เป็นกรุงเทพโคราช
จนมันสั่งเดียว
แม่
มานั่น
สั่ง
ว่าบักนั่นตกตายอย่างเดียว
เป็น ภาคใต้ที่เป็น กรุงเทพ
อืม มันเฮ็ดที่ไหนดินแถวน่ะ บักหลายหลังเลยไปเฮ็ดก็ไม่หนองโง่ประมาณสี่หลังหาหลังอยู่หัน เศร้าไปซอยมันสุหลัง มันเป็นน้ำดินดินอ่อน ไปถอดดินออก ถอดมันยากเยี่ยว ดินอยู่แถว บานนี้หน้านึงว่าจะต้องใส่ปูได้ งัวงัวเราตาย ปีละโตละโตเนี่ย ไม่ซื้อก็ตายมันคือมันกินงัวแล้ว บานแล้วเราม่วนไป ไปวันหนึ่งขอกงัวแล้ว ตัวนึงเนี่ยหญ้ากับพวกกินหญ้ากับพวกกิน ย่าย เจ้าไปนี่ไปปูของงัวตันข้างตีมัน โอ้จำแล้วกูเพราะมันตายของงัวแล้วมา บานตัวตัวตัวนี้โอ้งามนี่งัวแล้วตัวเป็นลงเราซื้อมาแค่แสนตัวได้มาเราซื้อมาเนี่ยอย่างทุกที่แล้วเราว่า เอาปูมาเบิ้ง บานปูมาเบิ้งบาน โอ้ย ปูเห็ดให้นี่มันมาให้งัวเศร้าก็เลย เอาขันมา ตามหนังมันจะขันมันมันสิเศร้าบ่ ผมว่าเศร้า ผลกรรมของมัน ว่ามัน ก็เลยจงมาถาลงที่หนองมัน หมดหลังน่ะ ไอ้เจ้าเอา กอปลามันลงม้วน ไปนี้ไป มันสิลูกว่ากันจนขันลูกนี่ เจ้าไปนั่งเหียน พวกพ่อสิหาหน้าที่เราแล้วก็สิบอกลูกเต้าของมาเบิ่ง ว่ามันนั่งเหียนเฮ็ดอยู่เหียนเฮ็ดเหียนแล้วก็พูดว่า ไปไปเบิ่งเบิ่งอ่ะ ว่ามึงเรียนไปเบิ่ง นี่ลูกสาวเรา เรียนไปเบิ่งตามมาว่าเมียถามว่ามันพูดกับเมีย หญ้ากับห้ำอย่างก็นอนมันกินเหรอ เจ๊มันบ่กินหญ้าก็บ่กินห้ำก็บ่กิน
ก็มี
เจ้าไปเบิ่งแม่พอพอก็แม่แดงไปเบิ่ง
นั่นก็มีได้
พอก็แม่แดงไปเบิ่งเงือดแค่เลยลูกกินหญ้าไม่ได้ก็ว่า
เออ
เป็นมาสองอาทิตย์แล้ว ว่าพอก็แม่ข้างนะว่ากูมันคือลูกกินหญ้าแล้วมันบ่เคยกินหญ้าจ้อยเหมือนหัว
เออเห็น
ภาษา
ผู้ขาว
ตามภาษา
ผีกันยังว่าไป
ตามภาษา
เออ
ปราบผีออกแล้ว
เมฆ
โมเม
บ้านไปกันออกหัวกัดยัง
เออ
ภาษามีที่ดินอยู่
บ้านนี้ยังว่าเคลื่อนมาหันโคไปกันออกหัว
มีที่ดินอยู่ปะวะ
หนูก็ได้ยินอยู่กับผัว
ที่ดินแบบคุดเป็น
มันห่วงมันนี้แม่คือของหัวโอ้โหลด
ไร
เออ
ภาษาภาษาภาษา
อยู่คนห่วง มึงเอายังมาตันตากู
เออ ที่ดินกว้าง
มัน ไฟเผากูมันว่ามันว่ามันก็ได้ยินทั้งผัวทั้งเมียมันได้ยิน
เออ ลงลง
อืม
มันยากครับ
ขึ้น
เยอะ
ปาน ผัวผัวนั่นเห็นเห็นเห็นแดงทุกคนแดงลงไปโตดลงน้ำไฟไหมมัน มันบอกว่ามันไปฝัง
ยาก
โอ้ยเจ้าหัวอยู่เลยเรื่องนี้
ตั้งขึ้นทาง
ให้ว่าเขาเสียนี่แหละ
เพราะว่า
นอนนอนหนังนี่โอ้
อันนี้ได้
เป็นยังมาว่าหอดผู้รอดต้องขัง เขาเห็นกับตา
คน
ทีนี้ ตอนนี้เดี๋ยว
งัวเราแสนแสนหกแสนเจ็ดนี่ล่ะ
นี่นะ
ว้ายสบายเลยบ้าน เมื่อนั้นเมื่อนั้นพ่อแล้วถามเป็นจังไหนล่ะงัวน้องเมีย
นี่
งัวเป็นจังไหน เมื่อนั้นพ่อเราอยู่
มันไปย่อ
นั่นครับเนี่ยงัวว้ายป่วย มันก็อ้วนง่ายที่จะเรียกวาดนี้งัวราคาแสนกว่าแล้ว
มีจ่าย
ว่าอยากเอามาโลดวาดนี้
เราดีใจได้เนาะ
เออคุณห้าโลดวาดนี้กูก็อยู่นี่แล้วนะ กูไม่อยากมึงหรอกนะ เราถามมันเลย
ห้าร้อย
บ้านนี้ ไอ้โมผู้ผู้อีนั่งผู้น้อย อยู่ข้าง อ้าพยาบาล
น้อย
เออผู้น้อย ฝ่ายนั้นน่ะ ดินเราถึงมาหอดตีนผู้
อืม
เอาผู้ฝังเลยแล้วผู้น้อยแม่มึงฝังตีนผู้ผู้น้อยหอบลงโป่งหอบไปทั้ง ยัดตัวมึง ฝังก่อนเนี่ย
การไปเบิด
ฟัง ฟังเสียงบาด ไอ้ฟังเสียงมันหายเนี่ยว่านอนนี่นะ
ไปได้
ปวด เออมึงจำว่ามึงเด็กที่เขาบูกูเลยนะ แต่ผู้เขาสร้างกูก็ยังไปเหยียบมุนลุยปุ้ยละมันยังอยากนะผู้เขาสร้าง ผู้เขาสร้างบ้าน มันแรกว่า ผู้ครับ ผู้ใหญ่บ้านฝันว่ามึงเอาผู้มาอย่าง ให้บ้านผู้ลูกนอกลูกบ้านลูกย่านมัดผู้เขาสร้าง ย่านผู้ ผู้ว่ามึงไปแล้วบ้านบ้านทั้งนั้นมันว่ามันเป็นบ้านของผู้ย่านตายมันว่าเนี่ยพี่ พระโยหันไปอยู่ไรเรื่อยว่าไปเหยียบเหยียบยางน้ำหรอก
อยู่ได้เหรอว่าพระ
เออพระโยหันไปไหนเราบ้านพระองค์นั่นโว้ไปสิว่าอยากอยู่มันเงียบบ้านมันเงียบนี่กูนี่ยางสามหอบเท่านั้น แล้วมา เฮ้ยเก่งขับกูเราอะ พระองค์กูเก่งขับ ไม่เหยียบเหยียบเลยไม่เอามึงอยู่ว่า เจ๊ที่มันอยู่ว่าไรก็ไปต่อว่าไร กูไม่เหยียบไว้กูอ่อยสวย
ยุ่งบอกมา
เดินกูไปทุกที่เลย แต่เขาบอลล่มน่ะแกทักไปเหยียบน่ะ โอ้ย มึงร้องเนี่ยก็กู โอ้บอลล่มกันกูไปเหยียบเลยดิกันมัดเนาะ อืม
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 สาธุสาธุ
แตกอยู่ในเขาลูกได้ก็ได้
สาธุ
เขามาที่นี่จากจากเขาลงมาที่นี่หมู่บ้านนึงอยู่ห่าง ประมาณ สี่สิบหลังคา บัดเวลานอนก็ขึ้นกู
มาลูกหลาน
มันถึงมาดึงของผมบอกนี่แล้วว่า
อยู่เลย
เออ ไม่แย่งของผมมาออกให้มันนอนหนาว
เออ
บ้านพยาบาลมาเอาขัดนี่แหละกู ผมนอนเมื่อไหร่มันเป็นอย่างมันมาดึงของผมออก
อืม
นอน
เนาะ
อืม เห็นเป็นโตนี่กูกับน้องพยาบาล
มันมาโยก
บานเขาก็อ้าวแต่ขันหาขันแปดเมื่อจุดหลังคาเนี่ยมันมาร่วมกัน
คนละคนมันก็ย่อ
แปลว่า เมียมันออกก็ไม่มีวะ ป่าเบิ่งโอ้ ขันหาขันแปดกูได้ก็กองหาหน้าเขาก็ไฟหม้อ
ตาดี
ว่า ตัวบาน
อืมคือโค
เมียโง่กับคนโง่ทุกนังกัน
งานที่
นี่
บาน
เออ
เอาหินไปคนละ
เออ
ผู้น้อยเลยไปวาง วางมัดหอบเลยเนี่ยบริเวณหมู่บ้านวางหอบมาเลยแล้วข้างนี่คือวางเลย
ใหญ่เลยเนาะ
เออ วางนี้ พากันไปวางตื่นมาเสาหน้าพยาบาลมาเองเลย มาจังหัน บานเนี่ยโม่เท้าว่าเป็นยังไงหรอว่าเรียบร้อยเลยปูเห็นปูมีมาดึงของผมเลยมันเพราะว่า มันกล่าวว่าก็ปูอ่ะ
มาสั่งได้
โอ้ยปูเก่งกากว่าพยาบาล ว่านั้นเพื่อพยาบาลมันเป็นที่ภาษาเก่าเลย คนเจ้าอยู่ที่ภาษาเก่า ตีเขาตีเขาอยู่หันก็เป็นนั้นดอกไปเฮ็ดนะ ว่าสบายปูเฮ็ดบ่มีว่าจะไปดึงของมผู้ใดเรื่อยว่ามีอ่อยซอย
วันที่หนึ่ง
เมียมึงอ่ะเนาะ
วันที่หนึ่งได้สิ
อืม อืม ปูเก่งกันก็ว่า
หนึ่งธันวาหกแปด
โอ้
ยังว่าไป
หันมาบอก
เที่ยวตอนเขา
ได้เรียนป่า
มุลลงว้ายเนี่ยออกแตกนั่งลงตามไปถ่ายรูปน้ำพ่อ ขอถ่ายรูปน้ำปูได้ไหมวะ เออเตี้ยวเตี้ยว
เราเข้าแห้งบ่
แต่อาจารย์เนี่ยหันมาก็ยังยอมรับอยู่ว่าโอ้ยลง
ไป
ยอมรับเลย เก่งอ่ะ ยังไปติดเหยียบเป็นดินเดียงหมดต้นก็ว่า เอาอาจารย์นะ
โอ้
ยะถาวะอิวะหะปุปะปะติปุเรนตุสัพพะลังเอวะเมวะเอโตทินังเปตะนังอุปกัปปะเต เยติตังปฏิตังตุมังขิปะเมมะสัมสะโต สัพเพโปเรนตุสังกปาจั โทกันนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภะวัตวันตะราโยสุติกาลุโกภวันอาภิวาทนาสิลิสานิจังมุตตาปจายิโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัตโนสุขังภาลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสติภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสะโสติภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆา นุภาเวนัสสะโสติ ภะวันตุเต ที่คำนี้สัพพสัตตานังเขมา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้เจโยมทุกๆคน และที่ผู้ร่วงรับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มาเหสัตว์หลักบ้านเจ้าป่าพระนาภัย ผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันตทานิ มายังพันเต อามุสามะ พาหุหิจามยัง พาหุกรณียา
ยัสสะกาลังตุงกะลังยะถา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตวะ
เมนูทองได้ละไปละ
อะไร
ตัวกระทะยังเขียนให้ไปเขียนให้คนนั้น ตัว
อาการนั้นนั้น
ตัวแก้ม่วน
เออแก้มุ่นดำ
เออ
ท้องอยู่แต่ท่านได้จื้อท่านได้จื้อค่ะ
บอกมันบอกว่าให้ทองเลยจับเสียนผู้มีไว้สิทองได้คนรุ่น ขาเพิ่น
ท้องอยู่ท่านได้จื้อค่ะ
อืม ทองโลด
ท่านได้จำค่ะ
เพราะว่า ใจมาแบบไร มันบอกกระทาเพิ่น
จื้อแต่บาง
ทองให้ได้
จื้อแต่บางตาแต่บางตาจื้อ แต่
บางตาที่เรียก
จื้อ
อืม
แต่มุ่นมุ่นดำนี่ท่านได้จื้อท่านได้อันนั้น
ตัวมันใช้แนวเรื่อยจะพยายามมันทองให้ได้ อืม มันใช้มันดำ
เห็นเห็นเนาะเฮานอนอยู่เพิ่นมาเหยียบตีนเฮา
จื้ออยู่ท่านได้จื้อค่ะ
มันจะกระจะกระท้อนไปหาเจ้าของมันทันที่เลยเราบอกอืม
ตีเลยค่ะกระโดดเหยียบ
มันสิหูสุดโตเลย
แต่นั้น
ว่า
เฮา
อยู่
มันเฮ็ด
นอนอยู่กะตีสามครึ่งเพิ่นมาเหยียบตีนเฮา
มันยังแรกเบิ่งหนังสือตัวนั้นอยู่เบิ่งอยู่
อืม อืม
โจรมาเขต
เอา
อืม
เหยียบใส่ฝ่าตีนฉันเฮา
ยังแรงไปผ่าน
เฮานอนของเฮาเพิ่นไปเหยียบตีนเฮาเข้าเข้า
ตานั้นน่ะ